สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเด้อเพื่อนๆจ้า สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ วันนี้ยายน้อยพามาเก็บเห็ดยูคาจ้า มาแต่เช้ากันเลยเนาะมื้อนี้หันหกโมงเช้า บ่อนที่เฮาสิมาเก็บนี่มันติดกับถนนเด้อเพื่อนๆค่ะ ติดกับถนนเลยค่ะ นี่จ้าเพื่อนๆจ้าบ่อนที่เฮาสิมาเก็บ ไปลุ้นกันเลยเด้อค่ะมื้อนี้สิได้บ่ค่ะ เจ้าของที่เพิ่นกำลังย่างมาพอดี มันอยู่ข้างทุ่งนาได้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะไอ้ เพิ่นนั่นปลูกป่ายูคาไว้เนาะแต่เพิ่นบ่ห่วงดอกค่ะเก็บได้ค่ะ นี่ค่ะเป็นทุ่งนาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะฟังฟังทางพูนหั่นนั่นที่เฮามองเห็นภูเขานี่จะเป็นฝั่งลาวเด้อเพื่อนๆเด้อ อ่าภูเขาลูกนี้ค่ะมันจะเป็นภูเขาอันของฝั่งลาวจ้ะแล้วก็แม่น้ำโขงก็สิผ่านนี่แหละจ้ะผ่านไอ้ผ่านไอ้ภูเขาไปค่ะ อันนี้เป็นฝั่งไทยค่ะฝั่งพุ่นจะเป็นฝั่งลาว ทีนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดมาเด้อค่ะบรรยากาศดีดียามเช้าเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่จ้ะเห็ดบ่อนเฮาสิเก็บมีเห็ดบ่เบิ่งดู ออกบ่เห็ดหันฝนตกหลายมื้อแล้วเพื่อนๆค่ะ ตกอุ้ยหกมื้อเป็นอาทิตย์แล้วมั้งนี่นะน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ มาเก็บเห็ดกันเลยเบิ่งดูสิได้บ่ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าเจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ ดอกน้อยก็มี นี่ค่ะ เฮาสิยังบ่ทันได้ตัดขาเด้อเพื่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยไปตัดเนาะ มันฝนตกหลายมื้อแล้วอันบ่อนนี่หันยายน้อยยายน้อยเคยมาเก็บ ยายน้อยเคยมาเก็บเนาะแล้วทีนี้ก็มาเบิ่งว่ามันสิมีบ่จ้ะ มาจ้าเพื่อนๆจ้างามงามค่ะ สวยๆเลย งามๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ โอ้ดอกน้อยขนาดเพื่อนๆเลย ดอกน้อยขนาดเลย เอาขนาดฝนสิตกอีกอีกบ่เนี่ย ลักษณะนี่ งามขนาดเลยจ้ะเพื่อน จ้ามีอยู่ลุง จ้ามีอยู่ มูดอะไรใหญ่ปานใดจ้ะเพื่อนๆจ้ะ คันเอาไว้ก็ย่านคนอื่นเขาไปเพื่อนมาเอาก่อนเนาะ มูดอะไรใหญ่ปานใด มูดอะไรใหญ่เพื่อนๆเอ้ย ถ้าเป็นตอนบ่ายน่าจะพอดี เป็นตอนบ่ายน่าจะพอดีจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ฝนตกตกตกติดต่อกันสี่มือห้ามือละ หาจะหยุดเมื่อวานแล้วก็มามือนี้แหละ แต่ว่ามือนี้ก็ครึมครึมค่ะสิตกอีกบ่บุนี่ เบิ่งลักษณะแล้ว กอนี่ใหญ่ขนาดเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ โอ้ใหญ่ขนาดเลย มันจะขึ้นเป็นก่อเนาะ ก่อใหญ่งามขนาด อืมดอกใหญ่ขนาดเพื่อนๆเลย ดอกใหญ่อ้วนขนาด ดอกใหญ่อ้วนขนาดเลย โอ้โห ดอกเพื่อนๆเลยเบิ่งซอย ดอกตุปุ ป่ายูคาที่เรามาหา ยายน้อยเคยมาเก็บไปไปก่อนหน้านี้ เสียงเพิ่นตัดหญ้า บรรยากาศยามเช้าจ้ะ อากาศดีดี ลุงเพิ่นนั่น ลุงเพิ่นนั่นนั้น สงสัยสิดำนาละมั้งนี่ ใส่สิดำนาเตรียมดำนาละเบิ่งลักษณะ บรรยากาศดีบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ภูเขาที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นภูเขาอยู่อยู่ที่ฝั่งลาวเด้อค่ะ เลียบแม่น้ำโขงจ้ะเพื่อนๆจ้ะเลียบแม่น้ำโขงไป ยายน้อยอยู่จังหวัดบึงกาฬเด้อเพื่อนๆเด้อจังหวัดบึงกาฬอำเภอบุงคาจ้ะยายน้อยอยู่ เอ่อวันนี้ก็วันที่สิบสองค่ะสิบสองเดือนเจ็ดค่ะเพื่อนๆค่ะ วันที่สิบสองเดือนเจ็ดพศสองห้าหกสี่เนาะ ยายน้อยพามาเบิ่งเห็ด มันฝนตกมันบ่หยุดบ่หยุดระยะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะทีนี้มันก็เลยไอ้ เห็ดมันก็บ่ออกเห็ดมันก็หาสิมาออก น่าจะประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละเห็ดก็ยังดอกบ่ทันใหญ่เทื่อ นี่จ้าเห็ดที่เราหาได้เห็ดที่เราเก็บได้เนาะ ดอกยังบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ว่าดอกน้อยหลายอยู่เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนจากมือสองมือเดี๋ยวค่อยมาเก็บอีก ดอกมันน้อยหลายก็ยายน้อยก็ เอาไปมันก็ต้มยากเนาะนี่ เห็ดยูคานี่มันขมค่ะดอกถ้าดอกน้อยขนาดนี้เนี่ยต้มมันสิบ่มันสิจืดยาก ต้องดอกประดอกประมาณกลางๆเนาะจะค่อยแซ่บ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งป่าใหม่กันเด้อทีนี้เด้อไปไปกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า เจออีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า ดอกน้อยมันหลายหลายเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวยายน้อยสิปิดไว้ซะก่อน อีกบ่อนหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเห็ดเด้อเพื่อนๆเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกับยายน้อยเด้อว่าสิได้บ่ มันสิมีอยู่บ่ป่านี่เป็นป่าที่เขาเจ้าเผาเนาะ ตอนที่เขาเจ้าบ่ทันเผามันออกหลายเด้อค่ะ ออกหลายหลาย เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่าสิมีบ่ มันสิออกบ่ค่ะ เดี๋ยวยายน้อยไปหาเบิ่งก่อนเด้อ กำลังหาสิออกดอกซ้ำกันเลยเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ อืม ดอกซ้ำกันเลยบ่ทันละใหญ่เทื่อ โอ้ย ดอกใหญ่ขนาดเพื่อนๆเลย แต่ยังบ่ทันละใหญ่ ต้องรอ ต้องปล่อยอีกจักมือสองมือ นี่ค่ะ ออกอยู่ค่ะแต่ว่า ออกห่างๆ เออ มาส่องเบิ่งเห็ดนี่แหละ มาเบิ่ง มาเบิ่งเพิ่นลูกกาดำนาจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มาเบิ่งเพิ่นลูกกาดำนา เพิ่นลูกกาดำนาเตรียมดำนาละเด้อ วันที่สิบสองเดือนเจ็ด นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ บ้านนอกบ้านนาสิแหละ ทำมาหากินไป เก็บเห็ดหาปลา แต่หน้านี้ก็ดำนาแล้วจ้า ดำนากรีดยางกันละ นี่ค่ะ โอ้ย กา กางามขนาดเลย อืม คิดฮอดบ่ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาหันคิดฮอดบ้านเฮาบ่ มาเด้อ ติดโควิดบ่ กลับมาบ้านเฮาเด้อ เฮ็ดนาหาปลาหาเห็ดกินกัน พี่น้อยย่างเตะเอาเพื่อนๆเลย ย่างเตะซะคอหักเลย ป่านี่มันบ่ทันออกดอกเพื่อนๆค่ะบ่ทันออกป่านี่ค่ะ เดี๋ยวจักสองมือยังค่อยมาจอบเบิ่งนี่ค่ะ เดี๋ยวย้อยมาย่างเลาะเบิ่งหันได้เฮ็ดอัน สี่ดอก เห็ดที่เราหาได้เนาะ นี่ค่ะ เห็ดที่เราหาได้ก็ได้เท่านี้แหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ดอกมันบ่ค่อยใหญ่ ก็พอได้แกงอยู่ค่ะ จ้ะ เสร็จแล้วก็แค่นี้แหละเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวประมาณสักสองมื้อจะค่อยมาเบิ่งใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะ เอ่อฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายน้อยเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ยายน้อยเด้อค่ะเด้อ ค่ะเดี๋ยวประมาณสองมื้อเดี๋ยวจะค่อยมาหากันใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะเด้อ